ได้บอกเขา
นี่นี่
ว่าเราคิดกับเขา
นี่นี่นี่
เติมน้ำมันตะเกียงสักใบหนึ่งแล้วก็มาเติมใจสักใบหนึ่งนะ
อะไรเนี่ยถ้วย
เนี่ยเหล้าขาว
ใบ
เนี่ยกินเข้าไปจิตสองจิตเนี่ยปากไอ้
เฮ้ย
อะไรเรียกว่าอะไรใจจะกล้าหน้าจะด้านปากจะหวานมือจะไวใจจะถึงเลยเรื่องจริง
ไอเนี่ยเนี่ยนะ
ฮะแต่ผม
กินเข้าไป
ฮะแต่ผมไม่กินครับแต่ก็เล็กก็น้อย ยันป่านนี้ยังไม่เคยแตะต้องเลยแต่ผมเห็นคนข้างบ้านก็เลยเอามาให้พระองค์ไง
อ๋ออันนี้ไม่เคยกินแต่เห็นเขาเลยมาแนะนำ
ฮะ ใช่
ไอ้นี่นี่นะที่กินเข้าไปแล้วจะทำให้ใจกล้าหน้าด้าน
นั่นแหละมันจะแพงอยู่ขวดแรกเท่านั้นจะเล่าอ่ะ
ทำไมล่ะน่ะ
อาต่อไปแย่งกันออกเลย
อธิษฐาน
กูไม่รู้เรื่องแล้วก็ต้อง
นั่นแหละ
เออ
แสงสว่าง
ซื้อเพิ่มแล้วนะ
เออ
คือแสงไฟแสงธรรมคือแสงเทียน
เดี๋ยวไม่น่าชื่อเหล้าหรอก
ตั้งชื่ออะไรอ่ะ
และแสงใจทางนี้นะ
น่าจะชื่อน้ำเปลี่ยนนิสัย
นี่แสงใจทางนี้หนึ่งใบ
เอ้าทำไมต้องชื่ออย่างนั้น
อ้าวกินกันไปแล้วพวกหมู่เดี๋ยวจะตีกันเองมีเรื่องกันเอง
มาก่อน เอามาก่อนหนึ่งใบสาธุ ให้ครบให้ครบ
ผัวเมียไม่เคยทะเลาะกันกินเหล้าไปที่หายเดี๋ยวด่ากันแซ่
อ่าต่อต่อต่อ
จริงไหมนะ
อธิษฐานก่อน โอ
เออ
แล้วเขาจะถึงขนาดนั้นไหมเล่า
เออนั่นแหละไม่ถึงขนาดนั้นอยากกินให้มาก
ฉันร่ำฉันรวยฉันสวยไม่ต่างเลย
จริงๆสวยไม่ต่าง
มีแฟนให้แฟนเป็นนายห้าง
เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับเขาเล่า
เราก็จะได้นั่งไฟห้างมีลูกจ้างพัดมีพัด
เออเห็นไหม
หืม
มีสักร้อยไหมล่ะ
หูกลิ่นขนาดนี้กินเข้าไปได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิเห็นไหม
เนี่ยหลวงปู่ยังอยู่ไม่อยู่สักร้อยมีไหม
ทีแรกมันจะหน้าเบ้อย่างนี้นะแต่เดี๋ยวขวดเดี๋ยวขวดเบ้ไม่รู้อะไรของมัน
ร้อยบาทให้หลวงปู่องค์หนึ่งเลย จริง
ไอเนี่ยเนี่ยนะที่ทำให้หน้าใจกล้าหน้าด้านจริงๆนะ
จะเอา
ขนาดคนข้างบ้านเนี่ย
หมดยังหมดยัง
ไม่เคยเมาเลยวันนั้นเมา
ก็แม่ครัวก็เสียตังค์เป็นเหมือนกัน
ตีเมียเลย
ตีเมียเลยเหรอ
เออไอ้เคน
ไปวัดไหนก็ทะเลาะกับแม่ครัววัดนั้นเนี่ยยังอยู่เนี่ย
ลองซะหน่อยนะ
เอาลอง
ห้าองค์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจถึงเลยเห็นไหม
ว้าย
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
ร้อนวาบร้อนวาบเลย
ร้อนไหม ดีกรีมันแรงจะกินเข้าไปนะมันเป็นอันตรายนะเนี่ยแต่ว่าจะกินให้มากเอาแค่ใจกล้าๆพอ
กินแค่พอใจกล้า
อะ
ก่อนจะปิดบนลอยฟ้า
เอาสักหน่อยกินสักหน่อย
เออ
หลวงปู่กำลังจะรอครับหลวงปู่ผิวอีกห้าองค์ครับ
โอ้หลวงปู่หรอ เออ
จะเป็นของท่านผู้ใดอีก
เฮ้ย
เออ
ห้าองค์แม่ค้าแม่ขายมาเลยครับอีก
เฮ้ยดีวะดีวะดีวะ
เออ
ห้าองค์ครับ นั้นจะเป็นของท่านใดครับอีกห้าองค์จ้ะ
เห็นไหมเห็นไหม เป็นไง หน้าตึงยัง
นะหลวงปู่บอกอยากจะไปอยู่กับคนจนและ
มาละมาละ
อะไรตึงมั้ง
คุ้มครองปกปักรักษา
หน้าที่
ห้าองค์ใครต้องการอยากจะได้ทำบุญร้อยบาทครับ
ถวย เฮ้ยถวยเว้ย
ไอ้
ห้า
ไอ้หนึ่ง
ขอห้าท่าน
อะไร
เมายัง
มาเลย
เริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มเมามึงจะเมาที่เหลือห้าองค์อะ
ห้าองค์หมดเลย ห้านะครับ นะใครอยากจะได้ครับห้า
เป็นไง
เฮ้ย
องค์
ใจกล้ายังใจกล้ายัง
มาแล้ว ใจกล้าแล้ว
เอาละเอาละเห็นไหมเออเอ้
ห้าองค์สุดท้าย ร้อยบาทครับ
กล้า
ขอ
ยเอ
แล้ว
ครับร่วมบุญร้อย
อ
ใจกล้าอย่างนี้แม่แหม่มเอามาอีกห้าพัน
เออใคร
หาบุญบารมีหลวงปู่ผิว
เรียก
ใจกล้าไง
วัดลาดบัวหลวง
ใจกล้า โอ้โหไอ้นี่เรียกเงินเนี่ยใจกล้าเรียกเงิน
นะได้เยอะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ถวย
แจ๋วไหมดีไหม
เฮ้ยดีวะเฮ้ยดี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 
เออดีดีแล้วใจจะกล้า หน้าจะด้านปากจะหวานมือจะไวใจจะถึงเยี่ยมผมใจจะไปพักนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วย
อะ แบกเรียกกูใจหายแวบ
อะไรเล่า
เรียกไอ้คุย
บอกว่าถวย
เออถวย
เรียกสั้นๆกระทัด
นรถวยนรถวย
ไหว้พระ
รัดได้ใจความ
ครับผม
แล้ว มาปิด
เห็นเขากินเหล้ากันเนี่ยตั้งวงร้องลำเนี่ย
แล้วไหว้พระ ใครอยากจะได้หลวงปู่ผิว
ได้
ไม่มีใครเขานั่งกินคนเดียวกันเลยเว้ย
ครับเหลือห้า
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ขอบารมีครับ
เขาต้องกินกันเป็น
ใช้ไปเรียก
หนึ่งร้อยบาทรับ
กลุ่ม
เดี๋ยวเรียกให้เรียกใครมา
ทันที
โอ
เล่า
องค์ค้รับ
ไม่ต้องไปเรียกใครเสียเวลา
ห้าองค์หมดแล้ว ใครอยากได้มาเลยเจ้าข้า
มา มา
ไม่
ห้า
มา
ไม่ไม่ผมไม่เคยผมไม่เคยผมไม่เอาผมไม่แตะต้องจริงๆผมกลัวอันตรายต่อสุขภาพ
องค์ นะเหลือห้าองค์ครับหลวงปู่ผิวรุ่นมหาบุญบารมี นะเนื้ออนุรักษ์หน้าหมด
ไม่เคยขอร้องเลย
เออ
แล้วนะครับ
นี่ครั้งแรกที่ขอร้อง
นะครับ
แล้วพระองค์เป็นเจ้าผมฉันทหารจะไป
ปฏิเสธ
นะครับเหลือระฆังไหม
คู่เคียงอะไรไม่เอาไม่เอา
ไม่ถือ
ระฆังไหมครับ
วันนี้ไม่ต้องมียศมีศักดิ์ไม่ถือสาขึ้นมา ถ้าไม่ขึ้นถือว่ามึงรังเกียจไอ้ถวย
โอ้โหนี่ทำไมขยันขยอไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ย โอ้พระองค์จะให้หม่อมฉันกินเป็นเพื่อน
นิดเดียว
หม่อมฉันก็บอกแล้วว่าหม่อมฉันไม่เคยกิน
ใครอยากจะได้หลวงปู่ผิวเทพเจ้าแห่งคลองจุฬามณ
ไม่เคยแตะต้อง ยาเข้ากระสายเหล้าผีมยังไม่กินกินแต่ข้าวน้ำร้อน
นะครับเหลืออีก
โอ้
เออข้าวน้ำผึ้ง
ห้า องค์ครับ
คนดีจริง
เดี๋ยวลองดู
เหลืออีกห้า
ๆเออสักหน่อยนึงกินเป็นเพื่อนกันมันไม่ได้อะไรหนักหนาเลย
องค์ นะทำบุญร้อยบาทรับไปเลยห้าองค์ครับ
เห็นไหม
องค์ละร้อยบาทขอห้าท่านครับใครต้องการอยากจะได้นะครับหลวงปู่ผิวอยู่อีกห้า
เอ้า ไง
โอ้
องค์นะ
เป็นไง
ย
ของเขาดี
ขนลุกทั้งตัว ร้อนตั้งแต่ปากถึงไส้
สาธุมาชำระหนี้สงฆ์
โอ้โหดีกรีแรงกันอย่างนี้มันกินกันไปเข้ายังไง
ได้พระมาชำระหนี้สงฆ์สาธ
นั่นน่ะสิ
มันกินไปได้กันยังไง
ุ
ของมันร้อน
ใครอยากได้หลวงปู่ผิวเจ้าคุณเชิญนะ
โอ้โหไส้จะขาดไส้จะจะพัง
ต่อเลยต่อเลย
ไส้จะจะระเบิดท้องไส้
เออ
แจกพระแจกพระ
จะจะพัง
นะ
มันกินกันไปได้ยังไง
แจกให้หมดอย่าให้เหลือ
ใช่ไหม
เนี่ยมันอันตรายต่อ
หมด
ของอันตราย
สุขภาพ เอ
ครับ
อเดี๋ยวเอาอีกทีไว้
ครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับปฏิทิลาโภนะโมพุทธายะ นะจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จผลดังใจ
ผมสบายกับพ่อกับแม่ไว้แล้วนะ
สบายว่าไง
ว่าเป็นลูกผู้ชายจะไม่แตะต้องเด็กขาดของมึนเมา
ใครอยากได้หลวงปู่ผิวเหลือห้าองค์ครับร่วมบุญกันหนึ่งร้อยบาทรับหนึ่งองค์
พ่อผมเคยสั่ง แม่ผมเคยสอน
รับไว้รับไว้
ว่า ไอ้หนูเอ้ยเกิดมานะจำไว้เราไม่ใช่น้ำกัญชาไม่ใช่ดอกหญ้ายามาไม่ใช่แอนตาซิน กินเข้าไปแล้วมันเป็นพิษเป็นภัย
โอ้ ขอโท
ไม่กินพระองค์ก็ขยันขยอ
ษ ไม่รู้ว่ารับปากสาบานกับพ่อไว้
ถ้าผมเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบ
ขอโทษจริงๆโทษเอ้า
เอาอีกที
เป็นยังไง
เอ้ยแก้วหมดอะไม่ไม่ลินวะ
อ้าว
เออ
อ้าว
กินกันต้องให้มีสติเดี๋ยวจะถ้าไม่มีสติก็มีเรื่องกันง่ายไม่ว่าพวกว่าหมู่ไม่ว่าพี่ว่าน้อง
กินเหล้า ใช่
มีเรื่องเพราะเหล้าฆ่ากันตายเพราะเหล้าก็เยอะ
ถูกต้อง
เออมึงใครเนี่ย
อ้าว กูเจ้าไง
ฮะ
ลามลาม
ราม
ลาม
เอานี่เล่นลิเกมาโขนมาแซงไงราม
มึงว่าลามไหนเนี่ย
รามไหน
รามมหาราช
อ๋อเจ้านั่นงานึกแล้วว่าจะจำกันไม่ได้เอาอย่างนี้พระองค์จะทำอะไรก็ทำจะไปไหนก็ไป
เจ้า เออขอบใจขอบใจ
เอาแก้วไป
เอา
ขวดกูเอา
เอาไอ้ไอ้ถ้วยแล้วมึงเอาคลังกูไปแล้วกูจะกินอะไรแล้ว
เอาหัวมึง มึงซื้อมาทำเหี้ยอะไร
เออเอาไปเอาไปไปกินแค่นี้พอ